การนอนน้อยมีผลต่อสมองจริงหรือเราควรนอนเป็นระยะเวลากี่ชั่วโมงแต่ละคนนอนมากน้อยต่างกันขนาดไหน สวัสดีครับหมอบิวนะครับนายแพทย์พิมพ์ณพัฒนาชาญวิศิษฐ์อายุรแพทย์ระบบประสาทและสมองครับหรือว่าหมอสมองนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการนอนน้อยมีผลต่อสมองจริงหรือ การนอนหลับนะครับคือการพักผ่อนแล้วก็เป็นการซ่อมแซมของร่างกายในหนึ่งวันนะครับมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ว่าสมองของเราเนี่ยถูกเซตเวลาไว้เป็นปกติคือ ยี่สิบสี่ กับอีกจุดสองชั่วโมงครับมาถึงชั่วโมงการนอนของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันครับเราแบ่งเป็นตามวัยนะครับถ้าเป็นวัยทารกสามารถนอนได้ตั้งแต่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด ชั่วโมงพอโตขึ้นมาหน่อยนะครับเป็นเด็กเล็กแล้วก็วัยรุ่นเด็กเล็กเนี่ยสามารถนอนได้ถึง เก้าถึงสิบเอ็ด ชั่วโมงถ้าเป็นวัยรุ่นแล้วก็วัยทำงานจะอยู่ในช่วงของ แปดถึงสิบ ชั่วโมงแล้วก็ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงตามลำดับครับมาถึงวัยสูงอายุนะครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนอนได้น้อยลงครับอยู่ที่ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนี่คือการนอนปกติของมนุษย์เรานะครับ ถ้าเรานอนไม่พอนะครับมีผลกระทบต่อสมองอย่างไรบ้างอย่างแรกเลยครับคือเรื่องของอารมณ์ครับเราจะหงุดหงิดง่ายอารมณ์ไม่ดีเจออะไรนิดหน่อยก็จะหงุดหงิดแล้วก็ขี้เหวี่ยงขี้วีนมากขึ้นนะครับถ้าเกิดเราอดนอนเป็นประจำในระยะยาวมีผลต่อความจำครับความจำก็จะจำได้ไม่ค่อยดีสมาธิก็จะสั้นลงหรือว่าในวัยที่เราอายุมากขึ้นก็มีความเสี่ยงในการเป็นโรคสมองเสื่อมได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาหรือว่าชาวออฟฟิศนะครับที่มีความจำเป็นต้องนอนดึกไม่ว่าจะงานไม่เสร็จหรือว่าต้องทำการบ้านหรือว่าต้องอ่านหนังสือสอบมาฟังเทคนิคดีๆนะครับในการปรับตัวแล้วก็การใช้ชีวิตกับการนอนน้อยกันนะครับอย่างแรกนะครับใครที่มีความจำเป็นจะต้องงีบหลับในช่วงกลางวันแนะนำว่าต้องตั้งนาฬิกาปลุกนะครับให้ไม่เกิน ยี่สิบ นาทีเพราะว่าถ้าเกิดเรานอนเกิน ยี่สิบ นาทีจะเข้าสู่การนอนหลับครับจะไม่ใช่การงีบหลับนะครับทำให้มีผลต่อการนอนในช่วงกลางคืนถัดมาครับคนที่ออกกำลังกายแนะนำว่าไม่ควรออกกำลังกายในช่วงใกล้เวลานอนหลับจนเกินไปเพราะว่าร่างกายจะมีการหลั่งสารต่างๆรวมถึงฮอร์โมนทำให้เรานอนไม่หลับครับหลีกเลี่ยงชากาแฟหรือว่าคาเฟอีนต่างๆนะครับถ้าจะดื่มดื่มก่อนเวลาบ่ายสองโมงเพื่อทำให้เรานั้นสามารถขับคาเฟอีนส่วนเกินออกได้ตามปกติและทำให้เรานอนได้สบายครับและสุดท้ายนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการนอนหลับไม่ว่าจะนอนไม่ดีนอนยากหรือว่านอนแล้วตื่นตอนกลางคืนแนะนำให้พบคุณหมอผู้เชี่ยวชาญนะครับไปรับคำปรึกษาจากคุณหมอเพราะว่าการรักษานั้นแตกต่างกันคุณหมออาจจะให้ยาให้แนะนำอาหารเสริมต่างๆแล้วก็แนะนำสุขลักษณะในการนอนที่ดีครับ